สวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องทุกทุกท่านที่เขามารับชมอย่าแปลกแก่เด้อมื้อนี้ <laughs> มาสวัสดีหมู่เจ้าอยู่ในบ้านมื้อนี้สิพาหมู่เจ้าไปเข้าป่าไปหาเก็บเห็ดอีกพี่น้องเอ้ยหยุดงานอยู่บ้านบ่ติด ไปนำกันเนาะอุปกรณ์ก็เตรียมเรียบร้อยแล้วเด้อพี่น้องเดี๋ยวสิให้หมู่เจ้าเบิ่งสัมภาระเนาะ <laughs> หอบพี่หยังไปแน่ก็มาเบิ่งนำกันเด้อพี่น้องเด้อสารพัดอย่างเลยจ้าเนาะ นี่พี่น้องกระตาหน่อย ตั้งซองรองอยู่อุปกรณ์ หากินเฮาเนาะหมวก แล้วก็ เป้เด้อจ้าเด้อเป้ข้างในนี่ก็มีถุงสำรองอีกห้าเฮาได้เฮ็ดหลายเนาะ เฮาก็เตรียมไปเรียบร้อยแล้วล่ะพี่น้องบ่ให้มันฉุกเฉิน อันมีดก็เสียบไว้เรียบร้อย อันแบตชาร์จโทรศัพท์โทรศัพท์ก็ เรียบร้อย อันกุญแจรถอันกุญแจบ้านนี่ล่ะพี่น้องก่อนสิออกไปเสื้อกันหนาว <laughs> เห็นบ่พี่น้อง บ่แม่นว่าอันเบาๆเด้อพี่น้องในเป้นี่ก็มีเทิงของกินมีเทิงน้ำเอาละนะ บัดนั้นก็จั่งค่อยไปเจอกันอยู่ป่าอีกเนาะพี่น้องเนาะ มาลุ้นนำกันว่าสิได้เก็บเห็ดบ่มื้อนี้สิมีเห็ดให้เฮาดอกใหญ่ๆ อันได้อันงัดทั้งงัดบ่มื้อนี้ <laughs> ไปเจอกันอยู่ป่าเห็ดเนาะจ้า สวัสดีอีกครั้งเด้อพี่น้องเด้อมาฮอดป่าแล้วจ้าบ่อยเข้ามาก็มาพ้อแล้ว บ่ทันได้ว่าจะย่างไก่นะพี่น้องนะ เดี๋ยวสิพาหมู่เจ้ามาเบิ่งตอนนี้เป็นเวลาสิบโมงเช้า บรรยากาศมื้อนี้หนาวเด้อจ้าเห็นบ่พี่น้องข้อยสิพาหมู่เจ้ามาเอา อุ้ยตั้งเรียงกันเบิ่งพี่น้องเอ้ยสามดอกเห็นบ่ งาม งามหลายมาหานะเฮามาเอานำกันประเดิมแล้ว ให้มันหมานจังสี่เด้อดอกงามๆจังสี่เนี่ย พูนนะ ขออนุญาตให้หมู่เจ้าเบิ่งคักๆเนาะ ว่าหั่นนะ ให้เบิ่งโดนก็สิว่าอีกละเอาหั่นน่ะมาเก็บนำกัน เอาดอกน้อยก่อน เบิ่งข้างล่างนี่ว้าดพี่น้องขาแหม งามสุดๆเลย อุ้ย คือมาคักแท้ เบิ่งอันนี้แห้งคัก พี่น้องเอ้ยขายาวขาเลี้ยว อันดอกข้างล่างเหลืองก็บ่เป็นหยังเด้อแต่ว่าเขาก็ยัง แกนอยู่ อันนี้เน่า เดี๋ยวนะ สามดอก เบิ่งพี่น้องคักบ่หมู่เจ้าว่า เดี๋ยวเอาใส่ในกระตาก่อนเนาะมื้อนั้นจังมาตัดขาข่อยสิขออนุญาต แต่ว่าข่อยสิขออนุญาตเอาอัน ช่วงล่างออกในเด้อพี่น้องเด้อ ที่ดินดินน่ะนะ น่ะ เห็นบ่บ่แม่งเลย สิเต็มกระตายแล้วพี่น้อง นั่นอย่าวางสันจังสีเด้อตัด อันที่มันเป็นอัน หากโค่นมันออกบัดนั้นจังค่อยไป อือพี่น้องขา เบิ่งนะติล่ะ ขาหอดบ่อันบ่เหลือง น่ะ พูนแกนปักเลยเดี๋ยวให้มุดเจ้าเบิ่ง สิเต็มกระตาแล้ว <laughs> บ่ทันได้จังได้เบิ่งแน่นั่นสามดอกใบไม้เริ่มร่นหลายคักแล้วเห็นบ่พุ่น พอละ นางกอดจอดอยู่ สามดอก คือเก่า นั่นเห็นบ่ ความงามของเขา ได้แล้วหนึ่งดอกพี่ทางพี่อีก สองดอกโอ้ยตั้งเรียงกันเลย นะ พ่อแม่ลูก เดี๋ยว ขอตัดขาออกให้มุเจ้าเบิ่งนำ ตัดอันเศษอัน ใบไม้ใบไหลออกเนาะเอาไปกันหนัก นั่นจังค่อยไปตกแต่งเอา พอมุเจ้าได้เบิ่งนำว่าเขาบ่แม่งเห็นบ่นะ ไปแค่นี้เนาะพี่น้องเนาะตั้งกูดโจดอยู่ อุ้ยมาฮะนะ ตรงดิ่งมาน้ำกันเด้อเห็นบ่ อุ้ยแดดส่องใส่ขาเพิ่นขาขาวเพิ่นเวินอยู่ อย่าแม่งเด้ออย่าเน่าเด้อ เบิ่งอุ้ยดอกบักใหญ่เลยพี่น้อง ขอโทษขออภัยเด้อตบให้เบิ่งแกนปักเลยนั่น ปาดเบิ่ง เอาได้อยู่พี่น้อง น่ะ ขาเหลืองจักหน่อยก็บ่เป็นหยัง ตัดออกน่ะเห็นบ่ บ่แม่งเลย สำหรับพ่อแม่พี่น้องที่บ่มักล่างผึ้งก็เอาออกเนาะ เดี๋ยวเอาไปก่อน อุ้ยดอกนี้คือสิงามแท้ ตั้งโกดโจดดูเห็นบ่ อู้ อันหากใหม่ขึ้นมานำ ขอประทานโทษเด้อ นะเอาออกแล้วก็กบไปเห็นบ่ค่อยก็จะบ่หนัก อุ้ยทางพุ่นอีกเห็นบ่นั่น โอ้ย เห็นบ่ตั้งใหญ่เลี้ยนกันอยู่เอาได้บ่เนาะ ป้าพี่น้องเอ้ยดอกบักใหญ่เลย โอ้ยคือมาคักแถเบิ่งหนึ่งดอกเบิ่งพี่น้อง โอ้ยเอาได้อยู่จ้าหนึ่งดอก พี่ทางพี่อีก ว้าดคือมาคักแถอุ้ยอันนี้เอาบ่ได้ คือจังใดเดี๋ยวเบิ่งขามันก่อนเด้อ พี่ทางพี่อีก พี่ เอามาเก็บน้ำกันเลยบัดนี้พี่น้อง บ่อยากห้องแห้งด้วยย่านย่าน ย่านถือว่า นั่นเห็นบ่ เอานะเก็บเดี๋ยวเอาดอกนี่ก่อนเนาะ บ่ได้ดอกมันเฮาก็เอาขามันเห็นบ่ โอ้ยพี่น้องเอ้ย ดอกมันคือจะเอาได้อยู่เอาไปก่อนนั่นจังมาเบิ่ง โอ้ย น่าเสียดายเนาะมาบ่ทัน โอ้ย อันนี้แม่ก็สมัครคักอันนี้ขาเอาได้อยู่ แต่ว่าดอกนี่นิ่มคักแล้วพี่น้องเขาก็จะตัดดอกไว้ อันนี้ ได้เชิงขาได้เชิงดอกมันยังอ่อนๆอยู่ อันนี้ก็ได้ ป๊าด มันอยู่ใต้ใบไม้เขาก็บ่เห็นเนาะพี่น้องเนาะเบิ่งทางนี้อีก ขออนุญาตเอาขาเด้ออุ้ยอันนี้ก็ดอกนิ่มนะ เดี๋ยวเอามากวางไว้ ร่วมกัน กวางร่วมกันให้เบิ่งเนาะบางท่านเพิ่นก็อยากเบิ่งบางท่านก็ว่าเอามากวางไว้ให้เบิ่งให้หยังคือบ่เบิ่งให้เบิ่งในกระตาโหลดว่าซั่น <laughs> ไปนะพี่น้องหมานหมานเนาะจ้าเนาะมื้อนี้ ป๊าดทางพี่อีก โอ้ยเนาะ เอาได้แน่เด้อ สิบ่ได้ตาขาบ่เนาะพี่น้อง เบิ่ง ขาใหญ่คัก โอ้ยพี่น้องเอ้ยเบิ่งแน่ติล่ะขึ้นมาบ่ได้ป๊าดพี่น้องเอ้ยสองดอกเบิ่ง อันนี้เอาได้อยู่ โอ้ยเบิ่งแน่ติล่ะเพิ่นนอน โอ้ยพี่น้องเอ้ยขาแหมเบิ่งเบิ่งซอยกันพี่น้อง ขาเดียว พ่อแก่งเลย พี่ โอ้ย มาเบิ่งตรงนี้เนิ่นๆนี่นะอันนี้เอาได้ พุ่นทางพุ่นอีกพุ่นมุเจ้าเห็นบ่พุ่นอยู่ทางพุ่นอีกพุ่นเดี๋ยวขอยสิพามุเจ้าไปเอา ไปเอาน้ำกันเนาะพี่น้องบัดนั้นจังมาเบิ่งขามัน เอาไปก่อน เห็นบ่โอ้ยให้ได้เลยเด้อสามดอกพี่น้องเอ้ย เบิ่ง อลังการงานสร้างโอ้ย คักคักคัก ฟินเบิ่ง สุดๆเลย โอ้ย พี่ ทางพี่อีกเบิ่งเบิ่งแน่ติล่ะใบไม้ ถ้าเฮาบ่เบิ่งคักๆเฮาก็บ่เห็น ตรงนี้งามเบิ่งนะ กำลังพอกินเลย เดี๋ยวก่อนนี่มาเอา นั่นเห็นบ่ ข้อยจะเฮ็ดจังซี่ไปซะก่อนข้อยจะเอาตัดช่วงล่างมันออก ที่มันมีขี้ดินน่ะนะ นั่นอย่าว่าตัดบ่งามเด้อพี่น้องเด้อ ตัดจังใดก็ได้เนาะว่าจังตาเฮาบ่หนักหอบไปมันก็หนักเห็นบ่ อันมันถ่ายนางเหลาอยู่นี่ บ่ไหวเด้อพี่น้องเด้อ จุบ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 ไปเลย จุบจุบบ่แม่นหยังพี่น้องชั่วชั่วไปเลยตัดชั่วชั่วไปเลยเนาะ ไป เห็นบ่กระตาข่อยเขาตาเข้ามานั่น ได้ตั้งแต่ดอกง่ายๆขาตันๆมือนี่ มีอีกบ่ เดี๋ยวหาซอยกันเด้อพี่น้องเด้อ เดี๋ยวเห็นดอกจุ่ม นี่ น้อยๆจังสิแซ่บเด้นี่ เห็นว่านางหน่อยนี่สิคิดว่านางบ่แซ่บนี่ของแซ่บตัวนี้ เบิ่งแน่จ้าได้แต่ขา ดอกบ่ได้อันที่อันขาใหญ่ๆเห็นบ่ถือกิน ตัดออกแล้วเหลือแค่นี้อันซุ่มนี้ก็ได้แต่ขาเห็นบ่ขาแก้นขาขาว บ่แม่งเลย เฮาก็ขาไปทอดเห็นบ่ ไปนะใส่กระตาเราไปรับกันต่อเด้อ เห็นเต้าหัว โผล่ขึ้นมาอุ้ยสองดอกตัวละพี่ดอกหนึ่งอัน อันที่กิ่งเห็นดอกนี่ดอกเดียวนะอันโชคดีลงมาแล้วเห็นสองดอก นะ พี่อีกดอกหนึ่ง มันจะ ให้เฮาอัน หายากเนาะพี่น้องเนาะใบไม้ใบไหลเนี่ยนะ อุ้ยทางพี่อีก มาน่ะมามามา บูใบไม้มาเอาน้ำกันบัดนี้ นั่นเห็นบ่ บูลงมามันก็ โชคดีจังสี่ตัว เฮ็ดตรงนี้ขาจะยาว อย่าเน่าเด้อ อันรุ่นขนาดเนาะพี่น้องเนาะ รุ่นเห็ดบ่ให้เห็ดเน่า สอง สองจุ่ม แม่กับลูก ได้ โอ้ยพี่จุ่มหนึ่ง เห็ดแต่ละหม่องก็บ่คือกันเด้อพี่น้องเด้อ บางหม่องก็จะเป็นสีครีม บางหม่องหมวกเขาก็จะเป็นแบบนี้ออกสีน้ำตาลนี่ อันนี้แก่นดีนี่ เห็ดพันธุ์นี่ ขาเขาจะบ่ใครมีแมงมาแทะ เห็นขาขาวๆก็คิดว่าบ่ บ่แมงดอก คิดว่านะ นั่น เอ้ย น่ะ งัดทั้งงัดขึ้นมาเลยเห็นบ่น่ะ ดักอยากได้จังซี่ กิ่งคนล่อนลงไปพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวเขามา เอาอันหากเขาออกมาเนี่ย หากเง่าเกินไปนั่น แม่งนิดหน่อยเด้อจ้าเด้อ เหลืองนิดหน่อย แค่นี้ก็พอ กบไปก่อนแบบนี้ หาเบิ่งหาเขามีหมู่ คือสิมาอยู่โดดเดี่ยวเดียวดายแท้น้อเจ้านะ เจ้าบ่มักมีหมู่มีพวกบ่เนาะพี่อีกจุ่มหนึ่ง ฮึบ ถอนปุ๊บขึ้นมา นะ ให้หมู่เจ้าเบิ่งดูก็อย่าว่าเด้อพี่น้องเด้อมันเป็นความ เคยชินของแต่ละคนเนาะ ก็เลย มันติดเป็นนิสัยนะพี่น้องอย่าว่ากันเด้อจ้าปาดเบิ่งดอกนี่ นั่งท่าข่อย ตั้งโกดโจดอยู่ คือมางามแท้เพียงนะขาไหม โอ้ย สุดยอดเนาะพี่น้องเนาะ ความงามของเพิ่งบัดนี้เฮาก็มาเบิ่งว่าข้างในเพิ่นจะงามคือข้างนอกบ่นั่น งามตัวละพี่น้อง นั่น มีแมงนิดหน่อยแค่นั้นเอง ขาวจุนพูนเลย ปิดหูมัน ไป ลุยต่อเมื่อยไปเนาะหมู่เจ้า อย่าฟ้าวเมื่อยเด้อพี่น้องเด้ อย่างเป็นหมู่กันจักหน่อยสักก่อน เบิ่งพี่ อุ้ยดอกนี่นะ ก็คือมางามแท้นะ เหลืองแหน่จักหน่อย บ่มีปัญหาเนาะ ว่าตั้งแต่ขาเขา อันดี นะ เอาไปสักก่อน จุ่มน้อยหน่อย เบิ่ง เบิ่งมาเอาน้ำกัน เฮ็ดตุปุอยู่ ทางพี่อีกอู้เบิ่งขึ้นเชียล่า ได้สองดอก นะ เห็ดมันเจอฝนพี่น้องมันก็เลยเน่า จุ่ม ตุ๊ปุ๊ ต๊ะอ๊ะน่ารักเชียว พุ่นแล้วเว้าไทย <laughs> อันนานๆที่จะเว้า ว่าถนัดเด้อพี่น้องเด้อ ลองเบิ่ง อุ้ย คือสิงามแท้นี่ เห็นบ่ แดดส่องใส่ งัดขึ้นมาเลยบัดนี้โอ้ยสุดยอดเลย ปิดหลุมแล้วเด้อ โอ้ยเอาได้บ่เนาะ คือนอนเอียงแขมแบมจังซี่เนาะ พี่ทางพี่อีก โอ้ยอันนี้เอาบ่ได้พี่น้องขากระนุ่มแล้ว ปล่อยนางไว้ซะ เอาแต่อันนี้เนาะ ให้แพ้เชื้อต่อไปเด้อ พูดอีกพี่น้อง คือมางามแท้ มึง นั่งเฮ็ดกูดจูดอยู่โอ้ย ขาเพิ่นแหม ขออนุญาตพักเมื่อยจะข้าวกันเด้อพี่น้องเด้อพักยกจ้า บูปลาเข้ามาข้างในมาเจอนาง เห็ดคำบำอยู่คนเดียว สวยๆเหมือนเดิม ขาตันขาอวบ งามเนาะจ้า พักยกเราก็มาลุยต่อเนาะบัดนี้พี่น้อง พอตั้งแต่ย่างมากก็มาเห็นเลย พักเอาแห้งเลยแม่บ่แม่นมีตั้งแต่ผ้ามุดเจ้ายางเนาะ อุ้ยหูโกนจึงปึงเลย เป็นหูแล้วได้จ้า เบิ่งเบิ่งจุ่มนี่นำกันเอาได้บ่ นี่อันนี้เอาได้นี่แกนปักเลย มันต้องจังซี่ นี่ก็เอาบ่ได้เห็นบ่ เขี่ยล่า ปล่อยเข้าไว้เขาก็ยัดถอนเขาขึ้นมาถ้าเขาเห็นแล้วเนาะ มาเบิ่งทางนี่ อืม สวยงามอลังการเลย เออเดี๋ยวค่อยตัดขา ออกก่อนเด้อพี่น้องเด้อ อืมเห็นบ่แม่งในจักหน่อย นะ พวงนักอันขามันอมน้ำนะพี่น้องนะแบกไปก็บ่ไหวนะ แห่งบ่มีคนมานำเด้อมื้อนี่มาคนเดียว อุ้ยพี่ จุ่ม จุ่มเตาะแตะแอะ ทางพี่อีกน้อง งัดขึ้นมาเลย มีอีกบ่ มีอีกบ่จุ่มงามๆนะ ยามเนาะ มีอยู่มีอยู่ ทางพี่เห็นบ่น่ะ อุ้ยหลายจุ่มเฮ้ยขึ้นอยู่นำกันเลย น่ะ สี่จุ่มตัวละพี่น้อง งัดขึ้นมา โอ้ย พี่อีกจุ่มหนึง โอ้ยใหม่ เพิ่นขึ้นมาบ่ได้ ทางพี่อีกพี่น้องนะ โอ้ยอันนี้งาม ไปไปนำกันเด้อ ตรงนี้มีตั้งแต่จุ่มงามๆพี่น้อง อันทางพี่อีก อุ้ยออกด้วยมองเป็นแปลนเลย อยู่อันริมริมป่า ชายป่าเนาะ เบิ่งเบิ่งนี่งามๆยังสิหามาเบิ่งนำกันนะมาลุ้นนำกัน ว่านางจะแม่งบ่ นั่นบ่แม่งพี่น้อง นะ อยู่ใต้พุ่มไม้ สงสัยเพิ่นนักอันหมวกหลายเพิ่นเพิ่นเอียงเลย เห็นบ่พี่น้องงามตัวละ เอ้ย น่ะ โอ้ขาวจั่วเลย สุดยอดเลย ออกมาบัดนี้ นี่แซ่บเด้นี่ แกนดีพี่น้อง จุ่มโตะเอะแตะแอะ โอ้ย มีด มีดก็บ่เป็นใจนะ เขามาเกือบมันออกไป เกือบมันพาหมู่เจ้าเซินเซินออกไปเนาะนี่ เกือบแม่นบ่ได้ ได้ยินเสียงลมบ่ ลมวือลมว่า หน้าหนาวเข้ามาแล้ว บ้านเฮาก็จะพากันลงเกี่ยวข้าวเนาะ ลมวีวีจังสิโอ้ยคิดฮอดบ้านเนาะพี่น้องเนาะสวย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 นางถ่ายแม่นิ่มคำบำอยู่เพิ่นนี่นะได้สองดอกบัดนี้ก็มาชมผลงานน้ำกันเด้อบัดนี้ผลงานที่เก็บได้มือนี่ฟินคักขนาดเนาะพี่น้องเนาะมุเจ้าเป็นจังใดฟินน้ำกันบ่ <laughs> ม่วนน้ำกันบ่สุดยอดเลยตัดขาออกแล้วงาม เมื่อบานละเด้อบัดนี้ เจอกันคลิปหน้าเด้อจ้าเด้อขอบคุณเด้อจ้าที่เขามาติดตามเขามารับชม ขอบคุณทุกๆคอมเมนต์จ้าบางเทื่อตอบสากะอยาวาเด้อพี่น้องเด้อจะพยายามตอบให้ทุกๆท่านจ้าขอบคุณทุกๆกำลังใจที่มอบให้กันเสมอมาคลิปนี้ก็มีแค่นี้ไปละจ้าโชคดีมีชัยกันทุกๆท่านสวัสดีจ้าปะหานามาเมื่อบ้านน้ำกันบัดนี้ <laughs> เมื่อยเราเมื่อยเราสิเมื่อบ้านเราพี่น้องเอ้ย